สวัสดีคุณผู้ชมชาว dospec หรือว่าคุณผู้ชมที่เข้ามาดูด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับมี spoil แน่นอนครับกับ Wonder Woman หนึ่งเก้าแปดสี่ ไม่เหมือนคลิปที่แล้วนะครับที่ผมบอกว่ามันไม่มี spoil หรือว่าไม่มีอะไรทั้งนั้นคลิปนั้นต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แต่คลิปนี้เตือนแล้วนะครับ ว่ามันมี spoil แต่เรื่องที่เราจะเอามาคุยกันก็ไม่ใช่เรื่อง spoil ทั้งหนังนะครับแต่ที่ผมสนใจก็คือในหนังเรื่องนี้ผมจะมาดูสเปคหรือว่าจะมาดูรายละเอียดในหนังเรื่องนี้ก็คือ หินที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในหนังนะครับซึ่งเป็นหินที่ทางไดอาน่าพูดว่าเฮ้ยหินเนี้ยมันถูกทำโดยเทพเจ้าหรือว่ามันมีอักขระของเทพเจ้าอยู่แล้วคุณผู้ชมสงสัยไหมล่ะว่าหนังไม่ได้บอกนะครับว่าเทพเจ้าองค์นั้นคือเทพเจ้าองค์ไหนจากตำนานกรีกนะครับก็มีหนึ่งเทพเจ้าหนึ่งองค์ที่ผมคิดได้นะครับว่าอาจจะเป็นเทพเจ้าองค์นี้ก็ได้นั่นก็คือเฮอร์มิสหรือเฮอร์เมสนะครับคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งเทพเจ้ากรีกที่เขาพูดว่านะครับเทพเจ้าองค์นี้เป็นเทพแห่งนักเดินทางเทพแห่งนักกีฬานักกีฬาหรือนักวิ่งนั่นแหละครับคุณผู้ชมหรืออีกบางตำนานหรือว่าอีกตำนานหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเทพเจ้าองค์นี้เป็นเทพเจ้าแห่งการหลอกลวงหรือว่าเทพเจ้าแห่งการโกหกนะครับ ซึ่งภาคที่แล้วนะครับเราก็ได้เห็นเทพเจ้าหนึ่งองค์ในเรื่อง Wonder Woman ภาคหนึ่งนะครับนั่นก็คือเอเรสเทพเจ้าแห่งสงครามแต่ว่าในภาคนี้นะครับผมคิดว่าเทพเจ้าที่ไม่ได้เอ่ยชื่ออาจจะเป็นเฮอร์เมสหรือว่าเฮอร์มิสก็ได้นะครับไปฟังประวัติกันคร่าวๆกันหน่อยแล้วกันนะครับเทพเจ้าเฮอร์เมสหรือว่าเฮอร์เมสหรือว่าเฮอร์มิสอะไรเนี่ยนะครับคุณผู้ชมประวัติก็คือเขาเป็นเทพเจ้าของเขาโอลิมปัสนะครับหรือเป็นเทพเจ้าของตำนานกรีกหรือเทพเจ้าองค์นี้นะครับเป็นบุตรของซูสและไลยาดิสเมอาซึ่งเป็นเทพเจ้ากรีกสูงสุดนั่นแหละครับคุณผู้ชม โดยตำนานบอกว่าเฮอร์มิสนั้นเป็นเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนผ่านพระองค์ทรงรวดเร็วและเจ้าเสน่ห์และสามารถเดินทางระหว่างโลกมนุษย์และโลกเทพเจ้าได้อย่างอิสระเลยนะครับสำหรับเทพเจ้าองค์นี้โดยการเดินทางนะครับเฮอร์เมสจะเดินทางในฐานะทูตหรือว่าผู้แจ้งข่าวให้แก่พระเจ้าและผู้เจรจาระหว่างมนุษย์และผู้นำดวงวิญญาณไปสู่ปรโลกนะครับสำหรับเทพเจ้าองค์นี้และเทพเจ้าผู้พิทักษ์ในการเดินทางนะครับหรือว่าเทพเจ้าองค์นี้นะครับก็ยังมีอีกหนึ่งตำนานที่ว่าด้วยพระองค์นั้นเป็นนักหลอกลวงโดยเทพเจ้าองค์นี้นะครับก็จะมีรูปปั้นหรือประติมากรรมนะครับจะมีลักษณะก็คือใส่หมวกที่เป็นรูปทรงปีกนะครับถุงเท้าสีเงินและถือกระทาหรือไม้เท้าที่มีลักษณะมีปีกและมีงูพันอยู่นะครับซึ่งเป็นงูสองหัวด้วยนะครับคุณผู้ชม ซึ่งผมคิดว่านะครับเทพเจ้าองค์นี้น่าจะเป็นเฮอร์เมสแหละครับที่เป็นผู้สร้างหินใน Wonder Woman หนึ่งเก้าแปดสี่ นะครับเพราะว่าคิดอย่างอื่นไม่ได้เลยนอกจากเทพเจ้าองค์นี้แหละครับคุณผู้ชมหรือคุณผู้ชมคิดว่าเป็นองค์อื่นครับอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ไปดูจากเว็บต่างประเทศนะครับหรือว่าเว็บที่เขามี spoil อะไรกันอย่างเงี้ยว่าเป็นเทพเจ้าองค์ไหนกันแน่แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเฮอร์เมสนี่แหละครับโดยในหนังนะครับคุณผู้ชมหินที่คุณผู้ชมเห็นในหนังอ่ะมันจะมีแหวนครอบอยู่หรือว่าแหวนล้อมอยู่นะครับโดยความสามารถของหินก้อนนี้ก็คือถ้าคุณผู้ชมขออะไรแล้วคุณผู้ชมก็จะได้แบบนั้นนะครับแต่ต้องแลกด้วยบางสิ่งบางอย่างหรือว่าการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมกันนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งหินก้อนนี้อาจจะเรียกได้ว่ามันคือศิลานักปราชญ์นะครับคุณผู้ชมซึ่งถ้ามันเป็นศิลานักปราชญ์จริงๆการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมกันนี่ใครเคยดู Full Metal Alchemist มานะครับคุณผู้ชมคิดว่าคุณผู้ชมคงรู้นะครับว่ามันมีการแลกเปลี่ยนอะไรบ้างสำหรับการจะใช้หินหรือว่าการใช้ศิลานักปราชญ์นะครับซึ่งเราก็จะเห็นในหนังนะครับยกตัวอย่างเลยแล้วกันอย่างเช่นไดอาน่านะครับหรือว่านางเอกของเราเนี่ยแหละที่เขาขอให้สตีฟเทเวอร์หรือว่าแฟนของเขาฟื้นคืนชีพนะครับคุณผู้ชมโดยการที่เขาต้องแลกเปลี่ยนพลังของเขาครึ่งหนึ่งหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับพลังของเขาและในช่วงตอนท้ายเรื่องนะครับเขาก็ได้ขอยกเลิกสัญญาหรือว่าคืนคำขอนะครับคุณผู้ชมไดอาน่าหรือเขาก็ได้พลังคืนมานะครับซึ่งคุณผู้ชมก็จะเห็นได้นะครับว่าการขอจากหินก้อนนี้มันสามารถทำให้คำขอนั้นเป็นจริงได้แต่เรื่องที่ว่าทำไมในหนังถึงไม่เฉลยว่าเทพเจ้าองค์นั้นชื่อว่าอะไรหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณผู้ชมเอาจริงๆอ่ะที่เขาไม่เฉลยเพราะว่าภาคหน้านะครับเทพเจ้าองค์นี้อาจจะเป็นบอสของภาคหน้าก็ได้หรือว่าเป็นตัวละครลับที่ออกมาในภาคต่อไปก็ได้นะครับคุณผู้ชมแต่ผมเดาว่าเฮอร์เมสนี่แหละไม่น่าไม่น่าจะพลาดเป็นตัวอื่นนะครับน่าจะเป็นตัวนี้แหละครับคุณผู้ชมแบบว่าผมรู้ได้ไงเหรอครับว่าเป็นตัวนี้ขอสรุปตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับผมเดาเอานะครับถ้าคุณผู้ชมว่าเป็นตัวอื่นก็ผมย้ำอีกทีนะครับบอกกันได้ที่ข้างล่างคอมเมนต์เลยนะครับส่วนในเรื่องตอนจบที่มี end credit หรือว่า credit scene นะครับคุณผู้ชมที่มีผู้หญิงคนหนึ่งออกมาที่ใส่ชุดสีน้ำเงินเออคนนี้นะครับก็คือนักแสดงที่เป็น Wonder Woman คนก่อนนะครับที่เล่นในทีวีซีรีส์นะครับคุณผู้ชมผมเห็น spoil จากต่างประเทศมาแล้วด้วยเป็นนักแสดงจาก Wonder Woman ในทีวีซีรีส์นะครับแต่ว่าใครอาจจะคิดว่าเฮ้ยคนนี้อาจจะเป็นไดอาน่าตอนแก่หรือเปล่าหรือว่าเป็นแม่ไดอาน่าหรือเปล่าผมบอกเลยนะครับว่าคนนี้ไม่น่าจะใช่นะครับแต่ว่าคนนี้น่าจะเป็นคนที่ใส่ชุดทองที่ไดอาน่าใส่ตอนหลังนั่นแหละครับที่ถูกแมวตัวนั้นหรือว่าเสือจากัวนะครับที่เป็นบาบาร่าโจมตีซะจนปีกยับเยินเลยนะครับนั่นก็คือคนที่ใส่ชุดนั้นคนแรกนะครับที่ไดอาน่าได้ออกไปตามหาหรือว่าได้ออกไปดูโลกนะครับแล้วก็ได้ตามหาด้วยแต่ผมจำชื่อไม่ได้จริงๆนะครับว่าชื่อว่าอะไรอันนี้ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าผมตั้งใจดูหนังแต่ว่าผมจะเป็นคนจำอะไรไม่ค่อยได้นะครับสำหรับพวกชื่ออะไรอย่างเงี้ยแต่คุณผู้ชมผมสุดท้ายแล้วนะครับผมขอสรุปเลยนะครับว่า หนังเรื่องนี้สำหรับคนทั่วไปอย่างผมแล้วก็ผมดูแบบไม่ได้คิดอะไรมากนะครับคุณผู้ชมคือแบบดูเพื่อความสนุกนะครับแบบไม่ได้ความสมจริงอะไรผมก็ไม่ได้สนใจอะไรเรื่องนั้นเลยนะครับแต่ที่ผมดูเนี่ยเอาจริงมันสนุกมันสนุกมากคุณผู้ชมคือตอนแรกอาจจะเอื่อยๆนะแต่ผมก็ดูมันไม่เอื่อยนะมันก็มีหลายซีนอารมณ์มาตอนแรกมันก็เออเดินเรื่องเนิบๆไปนิดนึงแต่มันก็เป็นเหมือนหนังรักมันก็สนุกนะแล้วพอตอนท้ายๆเรื่องนะครับเอาเล่าตอนกลางๆก่อนดีกว่า spoil นิดนึงตอนกลางๆมันจะเหมือนหนังสงครามคุณผู้ชมพอท้ายๆเรื่องมันจะเหมือนหนังวันแบบภัยพิบัติสิ้นโลกอะไรเงี้ยมันแบบโลกจะพังแล้วจะพินาศแล้วแล้วก็มีทุกคนออกมาแบบขนนู่นขนนี่ขโมยนั่นขโมยนี่อะไรเงี้ยผมผมมันดูมันอารมณ์เหมือนหนังภัยพิบัติจริงๆอะคุณผู้ชมตอนท้ายเรื่องอะ แต่โดยรวมนะครับหนังเรื่องนี้ผมบอกเลยว่าสนุกดูได้ตลอดเลยนะครับหรือว่าดูได้ทุกเพศทุกวัยเลยนั่นแหละแต่ก็มีฉากจูบกันบ้างอะไรนิดหน่อยนะครับถ้าจะให้คะแนนนะครับถ้าจะเป็นสิบคะแนนหนังเรื่องนี้ผมให้ แปดเก้า คะแนนเลยนะครับเนี่ยคือบอกเลยว่ามันทำออกมาได้ดีผมคิดว่าดีมากๆแล้วคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมขอมา dospec หรือว่ามา spoil เรื่องหินของไดอาน่าแล้วก็ฉากซีนเครดิตนั่นแหละครับคุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe ให้เราด้วยนะครับเพราะว่า subscribe นั้นนะครับคุณผู้ชมมันกดฟรีนะครับคุณผู้ชมและขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ดูกันมาถึงท้ายคลิปนี้